กราบสวัสดีครับ ก็ อยู่กับช่อง Club Kru นะครับตอนนี้แล้วก็รูบิกสองคูณสองคูณสอง สำหรับ อี พี ที่สองนะครับจะเป็นการทำหน้าเหลืองให้เต็มโดยการใช้สูตรปลานะครับ อ่าส่วนมากเราจะรู้เข้าใจกันว่าสูตรปลาก็คือสูตรเหมือนกับของสามคูณสามคูณสาม ในกรณีนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูสามอันอ่าสำหรับคนเล่นเป็นอันแรก ไม่มี หน้าเหลืองไม่มีสีเหลืองเลยสักอัน อันที่สองมีหนึ่งอัน อันที่สามมีสองอัน แล้วมีคนถามถ้าเผื่อมีสามอันล่ะแสดงว่าโดนบิดมุมครับถ้ามีเหลืองสามอันโดนบิดมุมมาเราต้องบิดคืนแต่มันมีคือ ไม่มีมีหนึ่งมีสองแล้วก็เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอ่า ถ้ามีหนึ่งอันอ่ะ จุดประสงค์เราจะใช้สูตรปลาเพื่อทำให้หน้าเหลืองเต็มนะครับเดี๋ยว ถ้ามีหนึ่งอันดีที่สุดเราจะทำพวกนี้ให้มีหนึ่งอัน นะครับ ทำยังไงเดี๋ยวเริ่มเลย หนึ่งอันสูตรปลาเป็นอย่างนี้ครับอ่ะให้เอาสีเหลือง มาไว้ตรงนี้ นะครับเอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็ ให้หมุนขวาขึ้น เอาตรงนี้หลบก่อนนะแป๊บนึงขวาขึ้นครับ แล้วก็ หมุนบนไปทางซ้ายครับ แล้วก็ขวาลงครับ หมุนบนไปทางซ้ายครับ ขวาขึ้นครับอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็หมุนบนไปทางซ้ายสองทีครับ แล้วก็ขวาลง นี่ครั้งที่หนึ่ง สังเกตว่าจุดจากอยู่ตรงนี้จะมาอยู่ตรงนี้ให้เราเอาจุดมาไว้ที่เดิมครับหนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับ ทำเหมือนเดิมอีกรอบครับ ทำสูตรปลานะครับขวาขึ้นครับ บนไปทางซ้าย ขวาลงครับ บนไปทางซ้าย ขวาขึ้นครับ แล้วก็บนไปทางซ้ายสองทีครับหนึ่ง สอง แล้วก็ขวาลง อ่ะอันนี้มัน ฟุกเสร็จไม่เป็นไร อ่านี่คือในกรณีที่มีหนึ่งจุดนะครับในกรณีที่มีหนึ่งจุด ต่อไป ในกรณีที่มันไม่มีเลยทำยังไงอ่าไม่มีเลยให้ทำอย่างนี้นะครับ เอ่อที่จริงก็ให้ทำสูตรปลาไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีหนึ่งจุดอ่านี่สำหรับคนที่ อ่าเล่นไม่เป็น นะครับให้ทำสูตรปลาสูตรเดิมเมื่อกี้ แต่ถ้าคนเล่นเป็นแล้วนะครับถ้าเจอในกรณีที่ ผมแนะนำว่าถ้ามีสองอันอยู่ด้านข้างเนี่ย ให้ทำสูตรที่มันเป็นคอร์สครับ คอร์สของสามคูณสามเนี่ย สูตรกากบาทอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ให้เอาสองอันที่เป็นเหลืองไม่มีข้างบนไว้ด้านขวานะครับ เอาไว้ด้านขวานะครับแล้วก็ทำสูตรคอร์สครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นสูตรคอร์สให้ดูด้วยอยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอารูปสองตรงนี้ออกจะได้ดูสูตรคอร์ส โอเค ให้เอาไว้ด้านขวานะครับแล้วก็เดี๋ยวทำตามนี้นะครับ R ลง นะครับ U บนไปครับ ไปทางขวาครับ ฟอนต์ครับหมุนข้างหน้าครับ โอเคแล้วก็ U ไปทางซ้าย front หมุนครับ แล้วก็ R ขึ้น เห็นไหมครับมีจุดเดียวแบบเมื่อกี้แล้ว โอเคนะนี่เป็นเทคนิค แต่ถ้าเราจะใช้สูตรปลาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่ง ให้เอาสองชิ้น นะครับไว้ด้านขวา ทำสูตรคอร์ส ถ้าไม่ทำสูตรคอร์สเราทำสูตรปลาเรื่อยๆอ่าลูกนี้ผมขอทำสูตรปลาไปเรื่อยๆก็แล้วกัน นะครับทำสูตรปลาไปเรื่อยๆเอาไว้ด้านขวาลองดูนะ ขึ้น บนซ้าย ลง บนซ้าย ขึ้น บนไปซ้ายสองรอบแล้วก็ลง อ่ะเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันก็มีสองชิ้น ผมบอกแล้วนะถ้าสามชิ้นคือบิดมุมแต่ถ้าสองชิ้นไม่เป็นไรก็ทำสูตรปลาอีกครับไม่ต้องหมุนอะไรนะขึ้นขึ้น บนซ้าย ลง บนซ้าย ขึ้นบนซ้ายสองรอบ แล้วก็ลงเห็นไหมสองอันเหมือนเดิมกลับมาที่เดิมครับ เอาอีกขึ้น บนซ้าย ลง บนซ้าย ขึ้นบนซ้ายสองครั้ง แล้วก็ลง อ่ามาแล้วหนึ่งอัน นี่ทำสามครั้งนะครับ ทำสามครั้งนะแต่ถ้ามันมีสองอันผมบอกว่าถ้ามีสองอันไว้ด้านขวาเดี๋ยวเราจะมาลองทำสูตรคอร์สดูหมุนไม่กี่ทีครับหกที วิธีทำนะครับเอาไว้ด้านขวานะครับสองชิ้นก็ ขวาลง นะครับ U ไปทางซ้ายเอ้ยไปทางขวา ฟอนต์ครับ อ่าแล้วก็ U ไปทางซ้าย ฟอนต์ครับขาวต้องอยู่ล่างตลอดนะครับ แล้วก็ R ขึ้น เห็นไหมครั้งเดียว นะครับ พอเราได้จุดแล้วเราก็จะทำให้มันเต็มโดยการทำสูตรปลาเดี๋ยวทำสูตรปลาให้ดูเลย นะครับดูสูตรตามนะครับสูตรขึ้นตามนี้นะ เอาจุดไว้ตรงนี้นะครับ จุดไว้ตรงนี้เราจะหมุน มากสุดสองครั้งบาง บางกรณีหมุนครั้งเดียวก็เสร็จ เป็นเหลืองเต็มแต่ว่ามากสุดสองครั้งครับเอาไว้ตรงนี้นะครับ ขวาขึ้น บนทางซ้ายครับ ขวาลง บนทางซ้ายครับ ขวาขึ้นครับแล้วก็บนทางซ้ายสองทีครับ ขาวจะไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ขวาลง นี่คือครั้งเดียวเรียบร้อยเก็บ มาดูตัวนี้ อันนี้ไม่รู้จะหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะ อ่ะเอาไว้ตรงนี้นะครับไว้ มุมล่างนะครับนี่ล่างนะครับล่างซ้ายนะครับ ขวาขึ้น บนทางซ้ายหนึ่งที ขวาลงบนทางซ้ายหนึ่งที ขวาขึ้น บนทางซ้ายสองทีเดี๋ยวขวาลงอันนี้ก็เรียบร้อย โอเค ตรงนี้มั่ง เอาเหลืองนะครับไว้ตรงนี้นะครับเหลืองต้องอยู่ตรงนี้นะ ขวาขึ้น บนทางซ้ายหนึ่งทีขวาลง บนทางซ้ายหนึ่งทีขวาขึ้น บนทางซ้ายสองทีแล้วก็ขวาลง สังเกตไหม ครั้งเดียวไม่เสร็จ อ่าผมบอกแล้วมากสุดสองครั้งก็ครั้งนี้เสร็จแน่นอนคือให้เอาจุดเหลืองมาตรงนี้ หนึ่ง สอง นะครับเป็นสูตรปลาของรูปสามอ่าพีระมิดตุ้ย เป็นสูตรปลาของรูบิกสองคูณสามคูณสามคูณสามนะครับ พูดผิดพูดถูกแล้ว อ่า ขวาขึ้น บนทางซ้ายหนึ่งที ขวาลง บนทางซ้ายหนึ่งที ขวาขึ้น บนทางซ้ายสองทีแล้วก็ขวาลง ก็จะประมาณนี้ครับการทำหน้าเหลืองให้เต็ม นะไปฝึกนะครับ แนะนำว่ามีเทคนิคเมื่อกี้ก็คือเทคนิคการทำสูตรคอร์สของสามคูณสามเนี่ยเอามาใช้ทำให้ มันทำหน้าเหลืองได้ชัวร์เลยนะครับทำจุดได้ชัวร์ นะครับถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระ ก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง แล้วพบกันใหม่ อี พี ที่สามเป็นการทำให้เสร็จครับ เออเป็นการทำให้เสร็จ แล้ว อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากช่อง Club Kru นะครับสำหรับ อี พี นี้คงมีแค่นี้ครับบ๊ายบาย